เออ โอ้ย เรื่องมันจะตายเนี่ยนะเฮ้ย เนี่ยยุ่งโคตรพัด
อืม บ้าแล้วครับ ตอนนี้มันยิ้มกับป้ายนะครับ ดูหน้ามันนะครับ บวมมากเลย
ง่วงตาจนปี
คิดว่ามึงผอมเหรอ มึงไม่ได้ผอมเลยนะ
มันหอน
ตอนนี้ลุงติขอคลิปแบบแนวนอนหนูก็จัดให้แล้วนะคะลุงติเอ้ยมึงนอนเดี๋ยวกูถ่ายเอง มึงหันมายิ้มให้หน่อยสิหันยิ้ม
หอนหอน
หันมายิ้มให้กล้อง ถ่ายแบบแนวนอนให้แล้วนะคะลุงติ ที่ลุงติบอกว่าถ่ายคลิปแบบแนวนอนหนูก็ ไม่รู้จะพูดยังไงก็คือ นอนถ่าย นอนถ่ายก็ได้นะลุงนะตอนนี้ลิงขมอนมันมาแล้วนะครับอีลิงขมอนมาแล้ว
อีโหนดิ ก็เหลือ สวยๆนะ
สวยๆไม่มีค่ะ
นิ้วแหลนขึ้นมานี่ได้
ไม่นะเขากลับแล้ว
เบิ้งขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นมานี่ได้
บ้าเปล่า ผู้ชายอยู่ไหนจ๊ะ โอโน โอโน
ประเด็นหลัก
โอโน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 
ประเด็นหลักคือมาถ่ายรูป
ใช่ประเด็นหลักคือมาถ่ายรูปเราไม่ได้มาออกกำลังกายใดๆทั้งสิ้น
เราไม่เคยออกกำลังกาย
คือเรามา ถ่ายรูป ไว้ลงเฟซเฉยๆ
เรามาอวดว่าเรามาออกกำลังกาย
ใช่
เราไม่ได้ออก
แต่แต่งตัวนี่ได้มากเลยอ่ะ เฮ้ยเป้าหมายหลักคือถ่ายรูปเป้าหมายรองคือผู้ชาย ผู้บ่าวสำน้อย สวยค่ะตากล้องสวยค่ะ ได้อยู่ได้อยู่แปลว่าไม่ได้นะคะ
การเทนี่นะ
สวยมากเลยค่ะ อืม เนี่ย ผู้ชายถ่ายรูปให้อ่ะ อืม ดูด้วยดูด้วย
อ๋อจ้ะคิดได้ปะเนี่ย
อืม ได้นะ ได้อยู่
เนี่ย
อืม สวยอ่าน่ารักแต่รูปนี้น่ะ
โนตาถ่ายถ่ายเอ้ยสองรูปพอเลย
จี๊บ
เนี่ย
กล้องเขาเต็มแล้วลูกหมดสิทธิ์แล้วลูก ไม่ได้นะ
ตาเออเจ๊ว่าอะไรเนี่ย